หายไปไหนวะ
ทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ลูกชายฉันอะ ประสบอุบัติเหตุ หน้าเละไปหมดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณนุกตา เดี๋ยวพวกเราช่วยสมทบทุนให้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณเจน
เดี๋ยวจริงขอไปรดน้ำศพก่อนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปดีนะแฟรงค์ทางเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวจีนจะดูแลเรื่องเงินให้แม่แฟรงค์เอง
ขอบคุณนะคะคุณเจน เนี่ยวันนี้ค่างานศพก็ปาไป10,000 กว่าแล้ว แม่ไม่มีเงินจัดงานศพต่อแล้วค่ะคงต้องให้มูลนิธิรับไปฝังเลยอะค่ะ
งั้นคุณแม่รับเงินก้อนนี้ไว้นะคะ ส่วนเรื่องเจ้าภาพเนี่ย เดี๋ยวจีนกับเพื่อนจะเป็นเจ้าภาพให้เองค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณจีน
โหไม่น่าเลยแฟรงค์แค่อันนั้นสั้นว่าแย่แล้วอะอายุยังสั้นอีก แย่ค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะ
โถแฟรงค์ยังไม่ได้กันเลยอ่ะไปซะแล้ว ไว้ชาติหน้าแล้วกันเนาะ
ขอบคุณนะคะ
น่ากลัวมาก
เฉยๆสิอยากให้คนอื่นจับได้หรือไง พอดีเส้นมันเยอะอะค่ะสับปะเลอเย็บไม่ดีปกติค่ะปกติไม่มีอะไร
งั้นพวกเราขอเปิดหน้าศพแฟรงค์หน่อยได้ไหมคะ พวกเราอยากเห็นหน้าเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ดีมั้งคะพอดีว่า หน้าเละหมดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราอยากดู
ใช่ใช่ค่ะ
แม่ว่า ไม่ดีอะค่ะ
นะคะ
นะคะแม่
ได้ค่ะได้
ไม่เห็นหน้าเละเลยนี่ค่ะแม่
พอดีแม่แต่งหน้าแล้วอะจ้ะก็เลยดูได้หน่อย
ไหนๆพวกหนูก็เป็นเจ้าภาพกันแล้วอะงั้นพวกหนูขอทำพิธีอะไรหน่อยได้ไหมคะ
พิธีอะไรอะจ๊ะ พอเถอะค่ะพอเถอะ สงสารศพ
พิธีสุดท้ายแล้ว เอาพริกยัดปากหน่อยดีไหม
ดีดีดี
หนู แม่ว่าแค่น้ำมะพร้าวล้างหน้าก็พอแล้วนะ
โอ๊ยมันไม่พอหรอกค่ะเนาะ ใช่
แม่ตุ๊กตาครับ ไม่ทราบว่าลูกชายของแม่เนี่ยเป็นอะไรตายครับ ตอบดิ ตอบ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มาป่วนอะไรงานศพคนอื่นเขา
ก็เป็นเจ้าหนี้แฟรงค์มันไง แปลกเหมือนกัน เมื่อกี้ยังไล่กระทืบอยู่เลย อยู่ดีๆก็มาตายซะแล้ว
แม่ไหว้ล่ะ กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จงานศพแฟงอะเดี๋ยวแม่เอาเงินไปให้
ไม่กลับแล้วจะขอต่อยหน้ามันด้วย
ก็ได้ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ว่าแฟรงค์มันตายหรือยัง
ไม่ต้องผมพิสูจน์เอง
โอ้ยตื่นแล้ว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 
โอ้ยแฟงลูกแม่ แม่ดีใจจังเลยที่ลูกฟื้น ขอบคุณคุณจีนมากนะคะที่ช่วย โอ้โหลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูก
เลิกเล่นละครได้แล้วค่ะ พวกเรารู้กันหมดแล้วว่าแฟรงค์ไม่ได้ตายจริงๆอะ
เราผิดอะไรอ่ะ เราก็แค่อยากเอาเงินมาใช้หนี้อ่ะ
ใช่ เราก็แค่ทำมาหากิน ไม่ได้ไปขอใครกินสักหน่อย
เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
แค่เนี้ยก็หมดเรื่องแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณจีน ต่อไปเนี้ย ป้าจะไม่หลอกลวงใครอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียน ส่วนแกแฟรงค์เลิกทำตัวเกเรแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงแม่แกได้แล้ว
นี่พวกคุณมาทำอะไรที่งานศพพี่ฉัน แล้วศพพี่ฉันหายไปไหนอะ
เดี๋ยว ผมมาวางไว้คืนให้นะครับ เมื่อกี้ผมถีบร่วงไปแล้ว
ฮะทำไมคุณทำอย่างนี้อะ
เฮ้ย ไปเถอะพวกเราไม่ไหวเกเรยันศพดีกว่า
ไอ้แฟงไอ้ลูกเวรมึงถีบศพก็ได้ไงไปเก็บขึ้นมาเลย
ขอโทษนะคะ ขอโทษ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ